เป็นเป็นการตรวจสอบของพลังหยินหยางนะครับ เป็นตัววัดครับ
เป็นตัว
ตัววัดสนามแม่เหล็กนะครับพระเครื่องทุกอย่างนะครับ ต้องมีพุทธคุณนะครับ มีพลังจักรวาลนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ
วิธีการครับวิธีการ
วิธีการนี้นะครับ
นี้เป็นน้ำคริสตัลทั่วๆไปนะครับ น้ำธรรมดา เราดูว่ามีพลังงานหรือไม่นะฮะถ้าเข้าไปอยู่ใกล้ ๆนะครับ ตัวก้านของแม่เหล็กจะกางออกนะครับ ถ้ากางออกเยอะแปลว่าพลังงานเยอะ ถ้าไม่กางออกเลย แปลว่าไม่มีพลังงานนะครับ
นี่ครับ ได้ครับทดสอบเลยนะครับ
ทุกท่านจับตามองดีๆนะครับ
ใครทดสอบได้นะครับนี่ฮะนี่ครับ
อย่าร้องทักนะครับ
อันนี้ไม่มีพลังงานนะ
ไม่มี
ในเซเว่นทุกอย่างนะครับ น้ำแม่เหล็กน้ำแร่อะไรไม่มีพลังงานนะครับ
เห็นเห็นไหมครับ
ผมไปตรวจสอบทั้งเซเว่นมาหมดแล้วครับ
นี่ครับ อีกทีนึงครับขอช้าๆครับช้าๆดูชัดๆนะครับ
อ่าดูดูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดูอีกครั้งนะครับ
ครับผม ไม่มีพลังงานนะ
ไม่มีพลังยังเอ่อพลังผลักดันไม่มี
ไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราจะใช้น้ำ power one
นี่ครับเอาชัดๆ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
นะครับ
ในการตรวจ สอบนะครับ
power one
จับตามองดีๆนะครับ
ยังมาไม่ถึงในเหล็กกลางแล้วนะ
อย่าให้ขายหน้านะลูกนะ อย่าทำให้
อย่าให้ขายครับ
นี่ครับ
อ่าจับตามองดีๆครับ
คือไม่ได้มาแค่เล่นกลให้กับเอ่อเพื่อนสมาชิก
ไม่ใช่มายากลนะครับ นี่คือพลังงาน
นี่คือเอาของจริงมาพิสูจน์นะครับไม่มีการ
อ่าลองลองน้ำธรรมดาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้ำธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง
เราไปสาธิตนะครับ งานประกวดพระเครื่องเราก็สาธิตอย่างนี้ครับ
ครับ
ลูกค้านี่ลูกทีมนี่เยอะมากครับ มาสมัครกับเรา
จับตามองครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ไม่มีเลยครับ
มันไม่มีพลังงานนะครับ
อ่าลอง
น้ำแร่ในเซเว่นอะไรทุกอย่างนะไม่มีพลังงาน
อ่าเปลี่ยนคนถือได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าจับ
ชัดนะครับ
ชนคนที่ไม่เชื่อนะครับ เชื่อเรื่องพลังงานนะครับ เป็นพลังจักรวาลนะครับ นี่ครับ
ดูน้ำอีกครั้งครับ
จับคนเดียวไม่ได้เหรอ
ต้องฝึกวิชานะครับ ต้องมาเป็นลูกศิษย์นะครับ ตอนนี้ผมดังเรื่อง YouTube นะครับ พลังหยินหยางสมเด็จโตนะครับ ไปเปิด YouTube ได้นะครับ คนมาสมัครเป็นลูกศิษย์เยอะมากนะครับ
ครับ ดูน้ำเพอวันครับ
แต่ว่าต้องฝึกวิชานะครับ
ดูที่น้ำเพอวันครับ สังเกตมืออาจารย์ครับว่า
ผมนี่ๆนะครับ
ขยับหรือเปล่า มือบิดไหม
ไม่บิดนะครับ แล้วลองมาจับสัมผัสของผมนะ ถ้าไม่เชื่อนะครับอ่าจับจับเบาๆนะครับ <laughs> จับเบาๆนะครับ
มืออย่าสั่น
ตื่นเต้นครับ
ให้เขาจับเอง นะฮะมันมีพลังผลักดันออกมา
มันเป็นพลังงานนะครับ เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้เขาจับเองนะครับ แต่ผมต้องฝึกเขาฝึกส่งวิชานะครับ ส่งวิชานะครับ
กับกลางสุดๆเลยตรงนี้
คุณคุณนัทบิดนิ้วหรือเปล่าครับ
ลองถามนะครับผู้
ขอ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 อนุญาตครับขออนุญาตอันนึงครับ
นี่นะครับ
ผมเองครับ อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อ่า
อ่าต้องอย่างนี้ครับค่อยจะเห็น ในเวลในช่วงเวลาใกล้ๆกัน
ครับ
มันจะได้รู้ว่านี่ครับ
ครับ
มันเป็นพลังงานผม อันนี้
อ่าโอเคครับตบมือครับผม